เป็นมิจฉาชีพมันไม่ดีมึง ผิดกฎหมายไม่ของกูไม่ใช่ไปลักทรัพย์ไม่ใช่ไปปล้นเจียอะไรใคร เป็นพระ กูวันนั้นกูไม่ได้ทำกูคิดแว่นดีๆไป มึงทำเพื่อ กู ใส่แว่นตาดำใส่แว่นดุน ได้รับแล้ว 2,000 อุบัติเหตุว่า ได้รับตั้ง 2,000 อุบัติเหตุ พอวันที่สองรถเครื่องมากกูใส่แว่นตาดำกูโดนแว่นพุ่ง ได้แล้ว 2,000 4,000 4,000 ตรงที่นี้วันนั้นกูใส่เหยียดแหม่มกูมาจันแรกกูโดนรถทิพล้อมาเอา รถทิพล้อมา รถทิพล้อมากูก้าวกลางทางไม่ทันเอา จริงเหรอ กูทำไมนู้น ทำไมได้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ไม่พี่น้องหน้าที่มาฟัง ไปครับมัน ตั้งกลางหน้าและกลางหลัง คืนนี้ตันที่มา ก็ขอบคุณโอกาสแม่ใกล้ทุกๆคน คนนี้ท่านผู้ชม ว่าที่ได้เล่มหา ตลอดถึงเจ้าอิสลามก็เข้ามา กำลังใจชาวสงขลา คืนนี้ได้มาชม ก็ขอบคุณที่ได้ช่วยสนับสนุนเด็กเยาวชนพี่น้องหน้าคนสุราษฎร์ คืนนี้ห้ามพลาดพี่น้องนะ ที่ได้มาชมนั้น ก็ขอบคุณแม่และพ่อที่ให้เงินรางวัล คืนนี้คนมากัน หน้าหลงนั่งกะกักเม็ด ร้อย คำคืนนี้มาชมเยาวชนคนหลุนไม่พี่น้องนะ เฮ้ยนกโอจุนมาแล้ว อ๋อ โอจุนโย เฮ้ยตกใจตากอง เฮ้ยพอก็มาได้วิดีโอไม่อยากออกกัน ร้อยมันขึ้นมัน ผมเปิดมาเลยในยูทูบมันตกใจติดมันมากัน อ่าน เราที่หลับเป็นมาต้องให้คนจริงเหรอ ที่หลาปิ้นที่อยากปิ้นได้ยักดังไม่ต้องให้คน มึงทำว่าถ้ามึงดังกูแก่ป้ายหลงตรงก้าน แก่ป้ายหลงตรงก้านมาไม่กันยักดังก็ต้องทำให้ได้จริงเหรอ การอุ่นแหละ อ๋อกูไม่อยากการอุ่นแต่เออ ชีวิตกูลำบากมาตั้งแต่เด็กๆไล่มึงลองเล่าเลย ชีวิตมึงลำบากมากมึง กูเกิดจากท้องแม่ได้2 วัน เกิดจากท้องแม่ได้2 วันเลยลำบากเพื่อกูต้องจงนม เทียบปักน้ำร้อนอะไรเองโดยที่ไม่มีใครดูแล แม่มึงจริงเหรอ ไม่มีใครดูแลอัน ชีวิตได้ลำบากมาตั้งแต่เด็ก ตอนเย็นๆไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ในกว้างนี้ขนาดตอดไก่ยังตอดมาเป็น ตอดไก่ แรงตึงไก่ตอดกูอยากไก่ตอดแบบ ไก่ตอดด้วยแต่ได้ที่ไม่เจอ อ่ะเราคนจนนี่เถอะมึงต้องคิดเสียกันมึงต้องทำเลยมึงต้องคิดให้กว้างคิดให้กว้าง กูอยากไก่ตอดกันจริงนะเนี่ยแต่ว่ากูไม่มีตาไม่มีเตาแก๊สไม่มีน้ำมัน
ปลูกข้าวถูกเมือง
น้องก็ทำนาเกลือขายเกลือเพื่อซื้อข้าวกิน
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
ตัวอยู่พินอยู่สมุทรสาคร
พี่มาเจอคนงามไทย
น้องอยู่แสนเสียใจ ถ้าพี่ไกลขอน้อง
ลงหน้าข้าวเราไม่พอกิน
น้องจริงอย่าทิ้งให้น้องกินเกลือ
แม่ดูเมียด่ากัน ด่าช่างน่ารักจริง อันมาด่าเช้าด่าเย็นเห็นเป็นของเล็กมันด่าจนเคยชินอุ้ยเขาด่าจนลิ้นละโร ด่าพอให้ชาวบ้านได้ยิน
ไอ้พวกไม่เต็มบาทพวกชาติไม่ดีไอ้พวกแม่เมียพวกไม่เอาไงไอ้พวกใจดำไอ้พวกจังไรพวกไม่เอาไหนพวกไม่กันดี
ไม่ดีหรอกไม่ดี ไม่รู้ลัง แม่ดูก็ไม่เหมือนไม่เดือด ถ้าเหมือนจะเชื่อเนื้อกิน เพราะถ้าด่าใดด่าโอ้ยด่าจนเราไม่ได้นอนไม่ได้กินแหม ด่าอยู่ได้ทั้งวัน รำคาญลำบากหรือพี่
ไอ้พวกด่าเรียบหน้าอยู่หน้าฟัน
อย่างเยี่ยมไป
ไอ้พวกหน้าฟันหน้าหยักหน้าอยู่ไอ้พวกหน้าดันหน้าดำหน้าไหนไอ้หน้าล่างหลดไว้ในหน้าต้อยหลดเยอะ
จ้าเด็กไม่ใช่พ่อว่าตัวนะ แม่ด่าก็ไม่เหมือนเมียดู ไฟโคก็เหมือนไม่ได้ยินยามกินยามหลับยามนอนเมียปากมอนมันด่าเจ้าไม่เคยเล่น มันด่าจนเล่นแล้วรู้ ด่าพวกให้ชาวบ้านได้ยิน
ไอ้พวกหน้ากัดพวกหลอกพวกกวนไอ้พวกหน้ายวนหน้ายุยหน้าหยักหน้าตบหน้ามัดหน้าไม่หลับแทงไอ้พวกจ๊อกแจ๊กพวกไม่หัวใจ
พวกไม่รู้ ไม่ได้เลยเปล่า แม่ดูก็ไม่เหมือนเมียด่า เมียด่าผัวทำไมได้ยิน อดทนมาแทบทั้งปีเอาวันนี้ก็จะไม่ยอมชุบชิน อาดามาผัวก็